บ มีเอ๊ะมีเอ๊ะ
สิบสิบ
I'm out of here.
โอเคเปิดไลน์เลย สวัสดีครับทุกคน
เอ็นดูโคกาวามาก
Gotta go.
ระวังมิดนะคะ
Get lost.
เฮ้ยอะเหลือเนี่ย ลืมเช็คเลย
One enemy remaining.
Nailed them.
สวย สวยมาก
Aw, thought you'd try harder.
ปืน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 
Yeah, let's bring it back.
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนอันยอง
อานยองฮะ
Go, go, go!
ผู้คนลุกขึ้นแล้วยัง
กดไลค์แล้ว
โอ้ยสวัสดีคนดูคุณโครุด้วยนะฮะ
ครับสวัสดีครับ
Gotta go!
เฮ้ยไม่เอ๊ะอีก แล้ว
I'm out of here. Go, go, go! Uh.
เออ จะถ่ายสิครับ
I'm out of here.
Spike down A. One enemy remaining.
ข้างบนข้างบน
เอา
สวย สวยมาก มีแฟนหรือยังครับ มีแล้วค่ะ เต็มเลย นี่ไงแฟนคลับ
ผมก็มีเป่าขาผมอยู่ด้วย
ใช่
ใช่
Gotta go!
ผมมีแฟนแล้วฮะ ถ้าเกิดว่า
Go, go, go!
อยากจะจีบผมจริงๆแล้วก็ผ่านแวนๆผมไปให้ได้ก่อนนะฮะ
เนี่ย
รักกันปานจะกลืนกินจิกหัวเป็นว่าเล่น มีหน้าบีครับ
Gotta go! My ult's ready.
สวยคุณเขาเก่งมาก
Go, go, go!
สวยครับผม
Oh.
แกจะหมดนะ
สวัสดีครับ
I'm out of
One enemy remaining.
อ่ะอ่ะเดี๋ยวนะ
ครับ
มีมีคนเป็น impostor มากกว่าผมอีก
เออ
Sorry sorry sorry
ผมแค่ผมแค่ลาตันนะ
มีคน มีคนฆาตกรรมผม
อันนี้
โทษครับไม่โดน
ไม่เป็นไรค่ะเลือดผมน้อยอยู่แล้ว
เกิดการฆาตกรรมกันเกิดขึ้น
คุณเบตตี้สวัสดีครับ
Gotta go.
โมมาแมวอะไรธัญญะ
ระวังเอนะครับ
มีไหม ปิดปะเนี่ย เอ
Gotta go.
เราไม่ได้แฟนกันเลยนะ
Go, go, go. Grounded. Reloading.
Spike down A. One enemy remaining.
เออเห็นหน้า เขา
I'm out of here. Uh, Reloading.
เออ
Last player standing.
ว้าว
ยึดมาก
A.
ว้าว
เออ
โอ้ my god เป็นที่ครับ
ไม่ใช่ครับ
คุณอาฮะสวัสดีครับ
นั่นเหรอเป็นไง
หรือบางทีเขาก็แค่เล็งอยู่ของเขาแล้วเราแล้วก็เดินเอาหัวเข้าไปเข้าเป้าเขา ใช่ไหม
ใช่ เมื่อกี้ผมยิงไม่ออกเลย
<laughs> เฮ้ย <coughs> น้องเบสสวัสดีครับ
I'm out of here.
สวัสดีนะครับคนสวย แต่วันนี้ผม
Go, go, go.
เสียงเสียงอื้ออะมันไม่ใช่เสียงหล่อแล้วมันเริ่มอื้อ
Gotta go.
แล้ว
Your fault. I'm out of here. Reloading. Go, go, go.
ที่หน้าอยู่ข้างหลังอะ หลังวอหลังวอ
Gotta go. Bye bye. Reloading. Ugh. I'm out of here.
Shot down.
Reloading.
Reloading.
พอจะแตกแล้ว
เอื้อแปดสิบเลยนะ
ไม่คุณโครู
ไปฮิวแล้วนะ
ยัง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 ผมดักรอดีกว่าผมผมเจอ ผมไม่กล้าออกไปเลยเพราะคมเกินอะ เอาว่าเขาจะไม่ขึ้นข้างบนนะเขาไปยังไงเขาไปแล้วครับ
Thirty seconds left.
อืม
Your duty is not over.
Thank you. Reloading.
Spike planted.
อืมโอเค
เออเน้นอาแปดสิบ นะ
One enemy remaining. Last player standing.
โอ้โหผมมาก
Blocking sight.
ว้าว
เอือไม่ใช่ครับ
นี่ค่ะ
Prepare yourselves.
เรน่าตัวเดียวเลยอะ
We fight once again.
เรน่าตัวเดียวเลย
จริง
<laughs> นี่
Reloading.
คอมเบอร์
โอเคชื่อ
ผมไม่ได้ซื้ออะไรเลยนอกจากสติงเจอร์
อืม
Go, go, go! I'm out of here. I'm out of here.
ผมอยากไปแฟงเขาแต่ผมไม่มีปืนแฟง
Gotta go.
Clean. My ult is ready.
Go, go, go!
Deploying drone.
ใช่ก็รู้อย่านะ
I am the hunter!
One down. Watch out! There.
สวย
Healing you.
One enemy remaining.
Gotta go!
เนื้อ
Down! Not a chance.
ยาฮู
Time to stock back up.
ไม่ผมเพิ่งเห็นคิวเลน่าฝั่งตรงข้ามคิวเยอะมาก
ใช่ไหม
จริง
ดูจีเขาไปสิบเก้าแล้วอะ
โหดมาก จริงโหดเกินโหดเกิน
Go, go, go!
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็เหนื่อย <laughs>
เนาะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเขาก็เหนื่อย
มันต้องมีจังหวะที่เขาเหนื่อยบ้างแหละอืม
ใช่ใช่
เฮ้ยเรานี้มันเราบุกเรานี้มันเราบุก
Keep up.
เราพลังมิตรภาพ
<laughs>
Get out of my way!
ไม่ไปไหนเอ๊ะมิด มีมิดครับ ลองท่อนะฮะ ผู้สำหรับการติดตามนะคะ
Take this!
One enemy remaining. Spike down mid.
ไปครับ
โอ้ ถ้าหัวกระจายขนาดนั้นแล้วเขายิง
เอ้ยเขา
โดนนี่ผมไม่ต้อง
I'm out of here!
<laughs>
ทำอะไรแล้วจริงๆเขาโดนสตันลูกบิดเมื่อกี้
เขาเหนื่อยแล้วเขาเหนื่อยใช่
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ
อืม
ในที่สุดผมก็ได้ยิงเลน่า
เราสู้ได้เราสู้ได้
น้องน้องน้อง
ใช่ใช่เรายังไม่แพ้
ใช่เรายังไม่แพ้ครับ
ไม่มีไม่มีคำนั้นแล้ว